แรกของปีนะจ๊ะ ใครที่หารถอยากได้รถสวยๆนะคะ ต้องมาที่นี่แล้วล่ะ ตามหาเฮียจะมาถ่ายคลิปแจ๊คอยู่ไหนอะ ไปใส่ละตามหาเรากับพ่อ สงสัยอยู่ด้านหลังเราไปดูกัน ใครทำอะไรตรงนี้ โอ้ยตามหาตั้งนานทำอะไรกันคะ ติดสติกเกอร์คุณก็ทำเองหรือ อ่า ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ เฮ้ยอีแพทยึดยึดจะโดน เล็งเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหารถ ดูแลรถหรือแต่งรถสามารถทำได้จบครบภายในหนึ่ง นี่เลยนะคะ ท่านของเราสังเกตที่เกิบเขาค่ะ ว้าว เกิบฟ้า <laughs> เกิบเขาสวยมากๆเอออ่าเล็งไว้เล็งไว้ ลูกค้าพ่อได้ขอค่ะ แต่ว่าเรามักแถม เรามักแถมมักแต่งอ่าแล้วแกจะเดินไปเล็งก่อนนะคะทุกคน แกจะเดินไปเล็งก่อนนะ เดินตามหาบอกมาจะพาไปถ่ายคลิปขายรถอ๋อไม่ยังไม่มีอารมณ์ถ่ายขายรถแต่ว่ามีอารมณ์มาแต่งรถนะคะทุกคน นี่เลยอ้าวเล็งเข้าไปเล็งเข้าไป เออ หาเหลี่ยมนะคะเฮียบอกหาเหลี่ยม อ่าอ่านิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆสตาร์ทไปอ่างามไปงามไป เออ เริ่มงามแล้วเว้ย โอ้ย เออแบบนี้ ขาม้าแล้วอ่ะ <laughs> ในส่วนของเรื่องขายนั้นเดี๋ยวเราเอาไว้คลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปเราค่อยขายสำหรับคลิปนี้ใครอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ ก็ทักหาไอได้เลยนะคะ วันนี้ standby ที่ร้านมือถือนะคะแต่ว่ามาถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวไปแล้วนะจ๊ะ